สวัสดีครับ อยู่กับผมตัวลายสายหากินครับผม ไปทำงานมาครึ่งวันเนาะ เดี๋ยววันนี้ไปทำคลิปกัน ไม่ได้ทำคลิปมานานละ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ แฟนไปด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้จะได้ปลามากันกี่ตัว เลาะยิงนะครับลาดลีไม่มีปลานอก เลาะยิงปลาล่องครับผม เมื่อคืนพอมีฝนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรอชมกัน ไป นี่ครับ มาถึงหมายเจอพี่ชายครับ จัดเขาให้แล้ว นี่ไซส์เป็นไง
ว้าว
นี่ครับ โอ้โห
แต่มันก็ล่องตลอดอะ
นี่ครับ ยิงปลาล่องนะ นี่ จัดแล้ว โอเคครับ มันๆครับ เดี๋ยวลองดูกับพี่กันสักแป๊บเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกัน โอเคครับ นี่ยิงโดนดึงเลยดึง ยิงโดนว่ะ เอาเลย เอาขึ้นมาทะลุ นี่ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
นี่ตัวแรกของเขานะ นี่ อ้าว ว้าฝีมือใช้ได้
ตัวใหญ่ด้วย
นี่อ่ะโชว์หน่อยดิโชว์พี่ๆหน่อยนะ
นี่จ้าตัวแรกไม่แห้วแล้วนะ
นี่ นี่ รู้เรื่องเนี่ยสายสวย
อุ้ยน้องหลุดอ่ะ
โอ้ยยิงเข้าใต้คางพอดีเลยนะ ดีนะขึ้นมาลุดข้างบน ฝ่ามือนะสาย ไหนยิงเดือนไม่แห้วแล้วนะ
ไม่แห้วแล้วนะจ๊ะป่ะฟิล์ม
โอเค ไปครับ ไปกันต่อเลย กี้มีชะโดจิบนะครับ หน้าแฟนผม วิ่งปล่อยเม็ดอยู่ เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามันจะขึ้นไหม ว่ามันจะมาจิบแถวหน้าผมบ้างไหม ปลานิลพอมีร่องนะครับห้างตัว พี่เขาก็ยังนิ่งนะครับ ชะโดตัวนี้มันวนจิบไปจิบมาสองสามรอบนะ วันนี้แดดเดี๋ยวหุบเดี๋ยวออกเดี๋ยวหุบเดี๋ยวออกนะ
กี้ปวดขี้หายปวดขี้เลย
<laughs>
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอปลาตัวแรกอะนะ <laughs> เดี๋ยวไอโดตัวนั้นต้องมาจิบครับ มันต้องมา น่าจะใหญ่อยู่นะเมื่อกี้2 โล 3 โลน่าจะได้ ปลานิลไม่เด้งขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับปลานิลครับ โดนครับ ไม่โดนนะ โอ้ใหญ่ครับตาปูดมาเลย
โดนปะ
ไม่โดน วิ่งย้อนกลับไป ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ ตาปูดมาเลยครึ่งโลได้ มาตัวเดียว ยืนนานไปหน่อย ยังไม่เข้ามือที ยิงปั๊ววนหัวเลย โอ้โหแล้วเหมือนโดนจะ โอ้ยกล้องโทรศัพท์หนักเหลือเกิน โอ้โหปลามาใต้น้ำนะครับและอุปสรรคคือใบกล้วยนะ ข้ามหลังอีกแล้ว ฮะ ข้ามหลังหมดปลามาเร็วด้วย
ก็มองตรงไกลไม่เห็น
ปลามาฝั่งนู้นเลย เขาก็มองไม่รู้เรื่องว่ามันติดใบกล้วยอะ ยิงยากอะพอเราเล็งใบกล้วย มันโดนลมอะแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมา นี่ปลาเวลาเข้ามาก็จะเข้ามาเป็นชุดๆเงี้ย2 ตัว 3 ตัว ฮะ ไปเดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูอีกสักตัวตรงนี้ตัวมันใหญ่อะ พิกุลทองตัวมันเล็กอะ ยังไม่เข้ามือเลย มองน่าจะต้องกดเยอะเว้ย ไปอีกแล้วใต้น้ำ ลึกว่ะ กลางคลอง ขึ้นริมตลิ่งเลยครับ ไม่ใหญ่นะแต่อยู่ลึกด้วย โดนครับ โดนแล้วครับ แต้มแรกของวันนี้นะมาแล้ว ไม่ใหญ่นะครับ โอ้โห คนนี้กระโดดครับ มา ฝ่ามือนะไซส์สวยๆ นี่ครับ ว้าย ตกนะครับจะตก นี่ครับ ใส่ ฝ่ามือนะ ใส่ฝ่ามือครับผม โอเคครับไปรอชมแต้มต่อไปกันดีกว่าครับ ไป พุ่งครับ ลึกด้วย ตัว ปลาล่องไปทางตัวแล้วมันพุ่งเลย กลางคลอง ไม่โดนนะครับปลาล่องเร็วมาก ไม่โดนนะครับ ปลาล่องเร็วจัดเลย โอเคครับไปรอชมกันต่อครับ โอ้โหมาแล้วจมนะครับ มาตัวเดียวด้วยครับ ลึกมากครับเพราะผมขยับปุ๊บจมครับ จมแล้วไม่โผล่ด้วย โอ้โหของจริงว่ะ มาลึกครับปลา ไม่เห็นละ ครับจมไปข้างหน้าผมเลยนะเมื่อกี้นี้ ช่วยไม่ทันปลาจมน้ำ โอ้โหมาลึกครับเห็นแค่สันหลังกับลูกตานะ โอเคครับรอชมครับ ลงแล้วเดี๋ยวก็ลอยเฝ้าเลย เดี๋ยวก็ลอยเฝ้า ไปสวยนะ ของนี้มีตัวเธอ ยิงข้ามหลัง อยู่ลึกเหมือนกัน ดึงดิ ฮะ ไหนหินตะลิ่งอะไร ลงไปดิ ลงไปปด เมื่อกี้ตรงนู้นตัวเบลอเลยปนินพอเดินไปมันก็ลงเมื่อกี้มันลอยเหรอ
อืม ข้ามหลัง
โอ้ยยิงปลาลอยข้ามหลังได้ เป็นไงเอ้าลงไปปด ลงไปเดินตามหินไป เร็ว เร็ว อายนะนะครับ <laughs> เร็วเดี๋ยวทำนะ
มาปวดให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเพื่อปลาลอยเดี๋ยวเขาจะได้ยิง กระดึกกระดึกหน่อยดิ อุ้ยติดเขางามเลยนี่ว่าเนี่ยลงไปตรงเนี้ย
โอ้เธอไม่ลงไปปลดเลยค่ะเหรอ
ไปโดนมันใช้อีกแล้ว รองเท้าก็บาง น้ำก็ทิ่ม ฮะ โอ้ วันนี้ล่องแล้วนะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่เท่านี้นะครับแค่ไปหากินนะครับได้มา คนละตัวกับเมียนะ เจ๊เดือนเขาได้มาตัวหนึ่งดีใจจะตายห่า ผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับก็แค่พอกินเนาะตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้วนะครับก็เลยต้องกลับบ้าน ลมแรงมาก เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวผมจะออกไปหาดำ ปลามาเพิ่มนะครับ เพราะได้มา2ตัวน่าจะไม่พอกินนะครับ ก็ประเด็นหลักๆแค่อยากจะออกไป ทำคลิปให้พี่ๆนานาดูนะครับก็ โอเคแล้วได้ทำแล้วเนาะ เฮ้ยสนุกครับ <laughs> นานๆจะได้ออกที ถ้าเดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างนะครับกลับมาทำคลิปให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะ ก็สำหรับช่วงนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับไปว่าจะไปหาดูดำปลาสักแป๊บนึงนะครับให้ได้ไหมสัก 2-3 ตัว นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่เจ๊เดือน ลานานาเขาดิ นี่
อื
<laughs> ได้กี่ตัว
ม ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งดีใจป่ะ
ไม่แห้วแล้วจ้า
<laughs> โอเคครับป้า